สวัสดีค่ะ มากับฟ้า Channel นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะฟ้าก็ รอพี่เขยนะคะ กลับมาจากออกกำลังกายก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์นางนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดนางนะคะ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ ทุกทุกปีที่เป็นวันเกิดเขานะคะ เราก็จะเอาเค้กนะคะไปเซอร์ไพรส์เขานะคะ แล้วเค้กเนี้ยก็คือเป็นเค้กที่แบบนางโปรดมาและนางก็ชอบมากนะคะ ก็คือง่ายๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาเค้กที่นางชอบเนี่ยไปเซอร์ไพรส์นางในวันเกิดนะคะ ตอนนี้นะคะคือฝนตกโอ้โห หนักอยู่ประมาณนึงเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะตกทั้งวันหรือเปล่านะคะเช้านี้ฟ้ายังไม่ได้เช็คสภาพอากาศเลยนะคะ
ของเรียมค่ะ
นี่นะคะหน้าตาเค้กสวยมาก อันนี้เป็นเค้กที่แบบ พี่เขยฟ้าชอบที่สุดเลยค่ะ ชอบมากๆ <laughs> เป็นผลไม้แบบเอ่อ ฟรุตเค้กนะคะ ข้างล่างมันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆพายเลยค่ะ แล้วโรยหน้าด้วยแบบผลไม้แบบ เต็มที่เลยนะคะ อันนี้ให้เขาเขียนให้นะคะ Happy Birthday Brian นะคะ ตัวนี้บังอยู่ เอาหลบหน่อย
อ๋อ
นี่ค่ะ เอาลงจากรถ เลียม What do you think about Dada cake?
One second.
What do you think about Dada cake? Is it beautiful?
This the black one. This is the black one.
โอเค จกเมื่อกี้คิบีมีมีจกใหญ่
It's beautiful, right, but
Build the wrong one again, one again, one again.
I know, wait for Dada first. This is Dada birthday cake. This is Dada birthday cake. I know you wanna eat, but wait for him. We we'll wait for him. We'll eat together, okay?
And then uh, have to sit over here and then he can eat the cake.
Yeah, that's right, but
That is
ตอนนี้อยู่ในบ้านแล้วนะคะ รอ พี่เขยนะคะ เข้ามาในบ้านนะคะ จากไปออกกำลังกายตอนเช้านะ เพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเกตแล้วนะคะ รถนางเข้ามาแล้วด้วยค่ะ แต่ว่ายังไม่ลงจากรถนะคะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูปฏิกิริยากันนะคะ ว่าหน้านางจะเซอร์ไพรส์ไหมนะคะ แต่นางก็รู้อยู่แล้วอะว่าปกติก็เซอร์ไพรส์ทุกปีอะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะ ยังอยู่ในรถเลยค่ะ
เนี่ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะลูก
ยังไม่ยอมลงจากรถ
สงสารงานคุมงาน อืมหลานเนี่ย
ต้องรอไปก่อนค่ะ
One second.
เดีย
มาแล้วมาแล้วเดินตั้งแต่มาแล้วค่ะ เดินมาแล้วพระเอกกลางร่มพระเอกของงานกลางร่มมาค่ะ
โอ้โหไอเกาหลี
The
ปิดไฟแล้ว
cake.
ปิดไฟดิ ตายแล้ว กว่าจะเข้ามาได้เนาะ
หมดแล้วเทียนอ่ะ
People
<laughs>
You.
Wow. <laughs> Look at that.
Look at that cake. You want?
What do I wish for? I know.
You want to eat this can
Yay! <laughs>
Thank you guys.
Yay! That's your favorite.
I I I know it already.
<laughs>
Dada.
Thank you so much.
โอ้โห คนนี้คือแบบนั่งเรียบร้อยมาก
นั่งรอ
รอใจจดใจจ่อ ใช่ไหมครับ
รอจะกิน
ใครจะกินยกมือขึ้น ใครจะกินยกมือขึ้น
I just do it with one hand.
เออ
Okay, that's fine. You can do it one hand. You don't have to do both hand.
Cutting the cake. Look at all these fruits. All right, this first piece is for you.
กูว่ามันไม่กินนม
Huh?
Small one, it's good.
Can you eat that? Can you do that? Can you
Mm-hmm.
eat it?
You're gonna eat the whole cake by yourself. I mean, one piece by yourself.
Ooh, I'll cut up a little bit of an apple too for you.
<laughs> Wow, but look at that.
Ooh. Oh yeah, you want to put it on there? Okay.
Mm-hmm.
What's that, that my auntie?
That's a cake. So Dada prepared it for you.
Okay. Eat that cake.
<laughs> Eat Dada cake.
Yeah.
<laughs>
Try a little.
หลังจากที่เซอร์ไพรส์เค้กไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เวลาเอ่อของดินเนอร์แล้วนะคะ วันนี้นะคะไบรอันนะคะ ก็คือพี่เขยฟ้านะคะชื่อไบรอันนะคะ เขาเนี่ยอยากเอ่อทานทะเลถังมากนะคะ เราก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะไปทานทะเลถังกันนะคะ ตอนนี้ฟ้าก็เตรียมตัวนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวจะไปทานทะเลถังกันนะคะว่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะทะเลถังในอเมริกาเป็นยังไงนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเอาจริงๆเลยค่ะ ฟ้าไม่เคยกินที่ร้านมาก่อนเลย แทบจะไม่เคยกินเลยค่ะ มีเคยลองกินแค่ครั้งเดียวก็คือตอนที่เอ่อที่ร้านนะคะ ที่ทำงานนะเขาจัดงานเลี้ยงนะคะแล้วเจ้านายนะเขาก็ซื้อมาเลี้ยงนะคะนั่นนะคะเป็นครั้งแรกที่ทานนะคะ ทานแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบอ่ะเอออร่อยดีนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็จะพานางนั่นแหละค่ะไปเลี้ยงที่นั่นนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนเพราะว่าข้างนอกฝนตกมาก แล้วก็หนาวมากนะวันนี้ จะใส่ ขนาดในบ้านยังหนาวเลยฟ้าไม่ได้เปิดฮีทนะในบ้านเพราะว่าเดี๋ยวจะออกข้างนอกแล้วนะคะ ใส่เสื้อกันหนาวข้างในแล้วก็ใส่เสื้อกันฝนนะคะ ไปค่ะ
นี่นะคะตัวเล็กนะคะ พอขึ้นรถปุ๊บหลับปั๊บเลยค่ะ พอมาถึงในร้านนะคะ ก็ยังต้องอุ้มกันนะคะ เพราะยังหลับไม่ยอมตื่นนะคะ แล้วก็ทุกคนนะหิวมากค่ะ ก็เลยสั่ง appetizer มาทานก่อนนะคะ อันนี้เป็น egg roll กุ้งนะคะ ซึ่งเขาจะมีหมูสับข้างในด้วยนะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็เป็น egg roll หมูนะคะ คือสั่งมาให้ตัวเล็กโดยเฉพาะเพราะตัวเล็กไม่ทานกุ้งนะคะ
แล้วก็ไม่รอช้านะคะ พอมาถึงปุ๊บแล้วก็รีบหยิบกินทันทีค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ หิวแล้วนะคะ ก็ ร้อนก็แอบลวกปากนิดนึงนะคะ ก็นะคะ ทานกันแบบอย่างเมามันเลยนะคะ appetizer ก่อนเลยนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ เอ่อเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ ส่วนตัวเล็กนะคะก็ทานเฟรนช์ฟรายนะ แล้วก็ egg roll นะคะ พอกินเฟรนช์ฟรายที่ก็ขอน้ำที กินเฟรนช์ฟรายทีก็ขอน้ำทีนะคะ อันนี้ก็พ่อน้องเลียมนะคะ เช่นกันค่ะ ก็คงแบบหิวโซมานะคะ อะไรมาตอนนี้ก็หยิบกินก่อนแล้วนะคะ และนี่ค่ะทีเด็ดค่ะก็เป็น ทะเลถังนะคะที่เราสั่งมาวันนี้นะคะ มีทั้งกุ้ง หอยนะคะ มีปู มีเป็น sausage ที่อยู่ข้างในด้วยนะคะ มีมันนะคะ แล้วก็มี ก้ามปูนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ มี ข้าวโพดด้วยนะคะ ด้วยความที่เอ่อพอทะเลถังนะคะ ที่เขาทำมาแบบร้อนๆนะคะ แล้วเขาอยู่ในถุงนะ มันก็เลยแบบ กินยากมากเลยค่ะ เพราะว่า มันร้อน มันไม่ มันไม่มีเหมือนว่าให้แบบได้ระบายอากาศนะคะ เราก็เลยตัดสินใจนะ เทออกจากถุงเลยค่ะ เทออกนะคะ เพื่อให้ ได้ระบายอากาศความร้อนดีเราจะได้กินง่ายขึ้นนะคะ จับอะไรก็โอ้ย จับอะไรก็ร้อน จับอะไรก็ร้อนนะคะ กินยากก็เลย เทออกมาแบบนี้นะคะ ตัวเล็กก็ให้ความสนใจนะคะ มองว่า เอ๊ะ เกิดเราทำอะไรกันเนี่ย ทำไมถึง อืม อยู่ดีก็เทออกจากถุงนะคะ เขาก็คงงงๆนะคะ นี่ค่ะ จะซูมให้เห็นอีกทีนะคะ ชัดๆนะคะ ว่าทะเลถังวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แหม มีความหลากหลายนะคะ แล้วก็ ทุกคนนะ เอ่อ กินแบบไม่พูดไม่จาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างๆก็นั่งเงียบกริบเลยค่ะ กินอย่างเดียวนะคะ ไม่หือไม่เอือใครนะคะ ส่วนเนี่ยค่ะ เจ้าของวันเกิดนะคะ ดูจะมีความสุขกว่าใครนะ กินไปเต้นไป กินไปเต้นไปเลยค่ะ โอ้โห มีความสุขจริงๆค่ะ อืม
Oh, you can cut more of this for me.
ร้อน
ร้อนนะ
อืม อร่อยอะ
ร้อน
ซอสไม่เค็มมากด้วย ส่วนฟ้าก็ยังคงกินอย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ก็มาลองทานปูดูนะคะ ซึ่งฟ้าก็ชอบมากเลยนะคะในรสชาติของอน้ำซอสที่เขาที่เราสั่งมานะ มันเป็นแบบ Cajun style นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่เค็มมากจนเกินไปนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่กินตอนเมื่อวันงานที่ร้านที่เจ้าของร้านเขาซื้อมาเลี้ยงนะคะ ก็อร่อยมากเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าซอสเขาจะเค็มไปนิดนึงนะคะ แล้วก็พอมาโดนอันนี้นะคะ ก็รู้สึกถูกใจนะคะ เพราะมันไม่ไม่เค็มมากเท่าไหร่นะคะ ยังคงกินได้เรื่อยๆนะคะอันนี้นะคะมาต่อด้วยปูนะคะที่เป็น King Crab นะคะ คือกล้ามเขามันคือแบบใหญ่มากเลยนะ แล้วเนื้อข้างในอะค่ะทุกคน อ่า มันจะเป็นเนื้อค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็แน่นนะคะ ตอนนี้ฟ้าก็จะทำการแกะก่อนนะคะ คือก็มีปัญหากับการแกะนิดนึงนะ เหมือนกับว่ามันไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะในการแกะนะ โดยส่วนตัวนะคะก็จะเฉยๆกับปูมากนะคะ เพราะว่าจริงๆไม่ค่อยอยากจะชอบแกะสักเท่าไหร่นะคะและแล้วนะคะ และแล้วนะคะ ก็แกะออกจนได้นะคะ โอ้โห สมบุกสมบันอยู่นะคะ กว่าจะได้กินปูแต่ละขาแต่ละกล้ามนะ นะคะ ก็ไม่รอช้าค่ะ ใส่ปากชิมทันทีค่ะ แบบคือเนื้อปู King Crab มันจะมีความแน่นนะ แล้วเนื้อเขาจะหวานนะ อร่อยมากนะ เพราะว่าอร่อยกว่าแค่เอ่อ Snow Crab นะคะ เป็นปูอีกแบบหนึ่งนะ จะเขาขาเขาจะผอมกว่านี้หน่อยนะคะอันนี้ก็คืออ่าสภาพนะคะ หลังจากที่หลายๆคนทานเสร็จแล้วนะ แล้วก็เริ่มนิ่งกันแล้วนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอิ่มแล้วนะคะ เริ่มกินไม่ไหวนะคะ ได้ข่าวว่าเนี่ยเจ้าของงานลุกไปล้างมือแล้วค่ะ ยอม
ยกธงขาวแล้วเหรอ ยังเหลืออีกเยอะมากเลยนะ เอาแล้ว
ปลดกระดุมกางเกงแล้วอะ ไม่ไหวแล้วจ้ะ จุกมาก โอ้ยอิ่ม
ก็สั่งมาเยอะอยู่นะ
สั่งมาเยอะ กลับบ้านดีกว่าค่ะ
อือฮะ
ไป วันนี้นะคะก็สนุกมากๆนะคะ แล้วก็อิ่มอร่อยมากๆด้วยเช่นกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะมีความสุขกับการดูคลิปของฟ้านะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ คืนนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย